สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับผมเนาะเชฟต้นครับ มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องให้กินเมนูมื้อนี้ก็จะมีไอ้ แกงพะแนงเนื้อครับผมไอ้แล้วก็ไอ้อีกนึงก็ลาบน้ำตกครับ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้เนาะครับ พี่น้องก็เออจะมีไอ้
พริกตำ
พริกแกงครับผมพริกแกงนี่โขลกเองครับผม ผสมพริกแกงไอ้นั่นตลาดในหน่อยนึงครับ
อันนี้โค
อันนี้ก็เป็นเนื้อครับผม
โคคุณเชฟต้น
นี่ก็จะมีมะเขือมี
เขือ
ไอ้มะเขือพวงครับมะเขือพวงแล้วก็
พริก
พริกหั่นซอยครับผมแล้วก็ไอ้โหระพาเนาะ
เอ้ยได้ได้ได้อันนี้แม่นยังครับนี่อันนี้อีกเมนูหนึง
ครับ อันนี้เป็น
อันนี้คนละเมนู
ลิ้นครับผมเป็นลิ้นไอ้นี่ก็จะทำลาบน้ำตกครับผม โอเคเนาะ
เมนูอะไร
อันนี้ก็จะเป็น ผัดกะเพราครับไอ้นี่นี่นี่จะเป็นไก่ครับ นี่จะเป็นผัดกะเพราครับไอ้ฝากบ่าวโคราชไปกินไอ้สวนมื้อเช้าเนาะพี่น้อง
ครับครับ ครับเดี๋ยวเริ่มเมนูแรกก่อนเลยครับ ทำไงกันขั้นตอนแรก
ตอนแรกเขาก็จะ นั่นพริกแกงครับผม แหมพริกแกงเขาไหม ต่อไปเขาก็จะเป็น กะทิเนาะบัดนี้
ไม่เอาไม่เอา
ครับกะทิ คือมาเคลียร์ได้ไหม ก็เขาก็ขั้นตอนนี้เขาก็ใส่กะทิลงไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันจะเป็นทรงใดเนาะครับ คือใบแดง คือใบแดงครับ บ้านหนองคายคือใบแดงครับ
ใส่พริกหน่อยพอแล้วแค่นี้ก็โอเคแล้ว
เนื้อลงเนาะครับอันนี้เนาะพี่น้อง
หิวเข่าเลย
หิวเลยดิ
อืม
โอ้ขนาดได้กินแน่เนี่ยครับพี่น้อง หิวแล้วไหมบ้าวหนองคายหิวข้าวแล้วพี่น้อง ตาย บ่ทันเหลียวอยู่ อืม เดี๋ยวรอเนื้อสุกครับผมรอเนื้อมันไอ้สุก แล้วก็เดี๋ยวจะมาปรุงให้เบิ่ง ว่าเนื้อ
กำลังเดือดสวยๆครับผม โอ้โห
บ่ต้องมีไผซิมดอกเรา
มาได้ครับมานี่
เดี๋ยว น้ำมันข้นโพดเนาะ
น้ำข้นอ่า น้ำใส่น้ำนิดหน่อย เอ้ยหิวข้าวแล้วเนาะ
หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวหนองคายหิวข้าวแล้วครับ
กินข้าวเที่ยงหน่อยมื้อนี้ครับ
อืม เอามาบัดนี้
เอามานี่เอายังใส่ต้อมานี่เอาเสียบออกมาเลย เอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อนเบิ่ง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 
มะเขือครับพี่น้องมะเขือครับมะเขือ
มะเขือครับมะเขือ อือหือ
ดึกลงไปครับผม ตามด้วยไอ้
โทษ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 มียังไงโอ้คืองามเท่
มะเขือพวงครับมะเขือพวงครับพี่น้อง
อือหือ
นี่มะเขือพวงครับดึกลงไปแล้วก็
พริกเลยบ่
พริกไก่สดหั่นซอยครับผม
อือหือ
นี่อันนี้ใส่ที่หลังครับ
อันนี้คือพ่นแล้วก็ปิดแก๊สเลยเนาะครับ สีสันสวยงาม แต่รสชาตินี่ต้องไปถามผู้ชิมเนาะ
ครับผม
สีผ่านหรือสีบ่ผ่านไหนไหนต้อง ไปถามผู้ชิมนะครับ อันนี้เป็นเมนูแรกนะครับเนาะ มื้อนี้อ่ารับจอบจากเมนูครับสาม
สามเมนูว่าซั่น
สามเมนูเพิ่งเมนูแรกผ่านไปครับผม
กับข้าวแลงมีสามเมนูคั่น อ่าโอเคครับชุดนี้ โอเคเดี๋ยวผมหาน้ำใส่ก่อน
นี่ครับ ผู้ไทยละหิวข้าวแล้วพี่น้อง หิวข้าวแล้วผู้ไทยก็ได้เฮา มาเบิ่งครับผม
อืม เสร็จแล้วครับผมไอ้ พะแนงเนาะพะแนงเนื้อครับผม แกงพะแนงเนื้อครับ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็โหระพาโรยครับผม เสร็จแล้วครับพี่น้องเมนูแรกครับไอ้ ไอ้ยังก็พะแนงครับพะแนงเนื้อเนาะพี่น้อง
คะแนน นี่นี่นี่คนที่เพิ่นมาแล้วนี่
ครับ พะแนงครับพะแนงเอาซิมไหมซิมไหม
บ่ซิมซิมบ่บ่กินเลยบ่
กินเลยดิเอาถ้ากินเลยก็ได้เอาเอาโอเคโอเค
ฮะ
เสร็จแล้วครับเมเมนูแรกครับผม
นี่เมนูแรกเพิ่น
เอาเชฟลงมือแล้วมันหาแต่ซิมยากดอก
โอ้เมนูแรกเพิ่นนี่เนาะ ได้สุดยอดเนาะครับเนาะ
มานี่ผมก็สิปิดภาชนะไว้ก่อนเนาะ
อ้าวไปครับ
ครับเดี๋ยวไอ้ นั่นจะมาต่อบัดนี้ก็มาต่อกันเมนูที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ ลาบน้ำตกครับ ลาบน้ำตกสู่บ่าวหนองบัวกินครับ บ่าวสกลครับ มาบัดนี้ หนูทดหนูทดลอง
ไม่รับเชฟแล้ว ผมว่าหานะ หิวข้าวพอดีเลยครับพี่น้อง คอยอัน นี่ละ
นี่มา
เมนูเพื่อนนี่ละ
มีผู้มาสิมาชิมพร้อมมาเนี่ย
โตโตโตโอ้พี่บอกโคราช มาครับมา โอ้ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ขี่มือเจ้าของซอยเนาะ
ฝีมือเจ้าของซอยครับ
โอ้อื่นน้ำลายน้ำละครับ แซ่บยัง
อ่ะลองมึงไง
แซ่บแซ่บซวงแล้วเอา เอายกยกโซ่เลยเอา
ขาดยังเดี๋ยว ถามบ่าวสกลก่อนบัดนี้
เอาน้ำเพื่อนก่อน ขาดความอร่อยว่ะ
<laughs>
ขาดความอร่อยแบบไหน
เอานัวใช่ไหม
มาสีนัว
น้ำปลา ใส่แป้งนัวจังหน่อยนึง
โอ้เราต้อง
ใส่แป้งนัวจังไหม
เราต้องการแป้งนัว
โอ้
อ๋อ